อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะภาษาอาหรับเพื่อการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเป็นตอนที่ 39 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูข้อแรกกันเลยดีกว่านะคะข้อแรกนะคะ อ่านว่าคิดมะฟิลกุรฟะนะคะคิดมะฟิลกุรฟะนะคะแปลว่าบริการถึงห้องพักนะคะเป็นแบบ เหมือนการ ใช้เป็นการแบบ บริการถึงห้องพักนะคะอาจจะแบบว่ามีอาหารไปเสิร์ฟหรือเป็นบริการอะไรก็ ทั้งหลายแหละนะคะที่แบบอยู่ในโรงแรมนั่นเองนะคะก็คือคีดมะฟิลกุรฟะนะคะแปลว่าบริการถึงห้องพักนะคะคำศัพท์นะคะคำแรกนะคะคีดมะนะคะคีดมะเนี่ยแปลว่าบริการนะคะ คีดมะเนี่ยแปลว่าบริการ นะคะหรือถ้าแปลตรงตัวของเขาเลยเนี่ยมันจะแปลประมาณว่าแบบ การใช้ นั่นเองนะคะคีดมะ ต่อมานะคะฟิลกุรฟะ ฟิลกุรฟะนะคะคำที่สองนะคะฟิลกุรฟะเนี่ยแปลว่าห้องพักนะคะหรือห้องนั่นแหละที่เราได้เรียนผ่านกันมาในหลายๆคลิปแล้วนะคะก็คือ คีดมะฟิลกุรฟะนะคะในประโยคนี้เนี่ยแปลว่าบริการถึงห้องพักนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำที่สองนะคะคำที่สองเนี่ย เป็นคำศัพท์นะคะก็คืออ่านว่ามะซาคินนะคะมะซาคินนะคะแปลว่าน้ำอุ่นนั่นเองนะคะ นะคะมะ นะคะมะนะคะมะเนี่ย แปลว่าน้ำนะคะมะเนี่ย แปลว่าน้ำ นั่นเองนะคะส่วนซาคินนะคะซาคินตัวนี้นะคะซาคิน ซาคินตัวนี้นะคะแปลว่าอุ่นนะคะแล้วก็พอเรามาเอามารวมกันเนี่ยก็จะแปลว่ามะซาคินนะคะซึ่งแปลว่าน้ำอุ่น นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ มันมองไม่เห็น ต่อมานะคะข้อที่3นะคะก็คือตัวนี้ นะคะตัวนี้เนี่ยอ่านว่ามะ จารีนะคะมะจารีนะคะแปลว่าน้ำก๊อกน้ำก๊อกนะคะน้ำก๊อก มาดูศัพท์นะคะมะนะคะมะเนี่ยแปลว่าน้ำนะคะมะเนี่ยแปลว่าน้ำ แล้วก็จารีนะคะจารี จารีนะคะแปลว่าน้ำก๊อกนะคะก๊อกนั่นแหละแบบ เป็นน้ำที่ ไม่ใช่น้ำดื่มนะคะพอเอามารวมกันนะคะเลยอ่านว่า มะจารีนะคะน้ำก๊อกนั่นเอง ต่อมานะคะคำที่4นะคะก็คืออ่านว่า تواليت นะคะ تواليت خاص นะคะ تواليت خاص นะคะ تواليت خاص นะคะ แปลว่าห้องส้วมส่วนตัวนะคะ ห้องส้วมส่วนตัวในที่นี้หมายถึงแบบไม่ใช่ห้องน้ำที่แบบมีทั้งส้วมแล้วก็มีทั้งที่อาบน้ำแต่หมายถึงว่าแบบมีห้องส้วมโดยเฉพาะนะคะ เป็นแบบห้องส้วมอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะสะดวกแบบนี้นะคะ ก็คืออ่านว่า تواليت خاص นะคะ แปลว่าห้องส้วมส่วนตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็เราก็มีแถมมาให้อีกแล้วนะคะ ก็คือคำว่า هل يوجد นะคะ هل يوجد ตัวนี้นะคะ แปลว่ามีจุดๆๆไหม เดี๋ยวเรามานำคำมารวมกันดีกว่านะคะ อย่างเช่น เราจะบอกเขาว่าเฮ้ยมีการบริการถึงห้องพักไหม เราก็จะพูดว่า هل يوجد خدمة في الغرفة นะคะ มีการบริการถึงห้องพักไหม هل يوجد ماء ساخن นะคะ มีน้ำอุ่นไหมนะคะ แล้วก็ هل يوجد ماء جاري นะคะ มีน้ำก๊อกไหม هل يوجد تواليت خاص นะคะ ก็คือมีห้องส้วมส่วนตัวไหม นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์